กลับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน TikTok กันเองนะผมใครที่เปิดไลฟ์มาแล้วผมไม่มีคนดูเลยนะผมที่อยากจะเพิ่มครับตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับอ่าส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมคุณกดลิงก์เข้าได้เลยนะครับจะเข้ามาในหน้า S P E S M M เลยนะครับ อ่าหน้าตาผู้บริการ S P E S M M ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครการแนะนำตรงนี้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมยังไม่เคยสมัครการแนะนำตรงนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ตามผมมาได้เลยนะครับ ด้านสมัครกันนะครับตรงนี้จะกรอกชื่อผู้ใช้ผมอีเมลนะครับผมรหัสผ่านนะผมรหัสผ่านยืนยันตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอ่านมาตรงนี้ด้วยนะครับผมติ๊กให้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมมี Gmail ครับผมหรือว่าอีเมลนะครับก็กดล็อกอินก็กดล็อกอินบนตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าก็เป็นประมาณนี้ที่ผมน่าสมัครกันงาน S P E S M M นะครับอ่าของผมก็มีลงชื่อเข้าใช้ผมจะขอกดลงชื่อเข้าใช้เลยแล้วกันผมตรงนี้นะครับ เอาผมกดลงชื่อผู้ใช้มาผมแพลตฟอร์มด้านในมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook ด้วยผม Instagram นะผม YouTube ผม TikTok ครับผมและอื่นๆครับผมประมาณนี้เลยนะครับเอาแล้ววันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน TikTok กันเองนะผมกด TikTok เลยนะครับ อ่ะสมมติตรงนี้นะผมบนหมวดตรงนี้คุณก็เลือกหมวดที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายหมวดผมตรงนี้ครับประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าผมขอเลือกวันนี้อ่ะวันนี้ผมจะเพิ่มเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะผมเพิ่ม stream ดูไลฟ์สดนะครับอ่าราคาถูกนะครับผมอ่ะส่วนบริการบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายบริการผมประมาณนี้นะครับผมขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผม ส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมลิงก์ตรงนี้คุณก็คุณจะเพิ่มได้เลยครับผมคุณด้านบนนี้ครับ ก๊อปมาเลยนะผม แล้วก็วางครับผมก็เป็นเส้นตรงนี้ส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่ต้องการได้เลยนะครับขอเลือกเป็นร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับขอจะรู้ครับแล้วเฉลี่ยให้ผมและค่าใช้จ่ายผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมยุกดสั่งซื้อล่างตัวนี้ผมก็มีรายละเอียดคำอธิบายผมตรงนี้อ่านกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับเอาจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันผมตรงนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จผมนี้รับการซื้อแล้วครับผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นนะครับเป็นรอสักครู่ตรงนี้ระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่าแล้วผมมีชื่อปลอดการซื้อแล้วนะครับ อ่ะปลอดการซื้อแล้วผมนี้จะบอกถึงเลข ไอ ดี ของเราผมกระดิ่งของเรานะผมตรงนี้เขียนว่าเราดำเนินการผมตรงนี้เราสักครู่นะครับเอาประมาณนี้เลยนะครับผมไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเรากันต่อดีกว่านะครับ เอาไปเอาแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมมีสองหลักๆครับผมก็มีทางเพย์นะครับผมแล้วก็ทูนี่เลยนะผมแต่ใครผมยังไม่เคยเติมเงินผมตรงนี้ก็มีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้อ่านก่อนเติมได้เลยนะครับผมก็มีสองอะไรนะครับคำแนะนำว่าคำแนะนำนะครับผมอ่านก่อนเติมคำแนะนำนะผมอ่านก่อนเติมนะครับประมาณนี้เนี่ยผม คอยกดเงินเติมล่างตรงนี้นะครับแล้วก็มานี่ผมก็เติมเงินนะครับส่วนเพื่อนคนไหนผมมีปัญหานะผมช้านะผมหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมหรือว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ขวานี้ผมคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ คลิกเข้ามาของการติดต่อแอดมินของตรงนี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ โค้ดตรงนี้ไปบอกปัญหาเขาได้เลยถ้าผมเป็นปัญหาแล้วผมตรงนี้ก็แจ้งเขาไปตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ของการติดต่อแอดมินนะครับ แล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่าผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดผมก็อยู่ประมาณแปดคนนะผมขออนุญาตรีหนึ่งทีแล้วผมยอดจะเพิ่มหรือยังผมนี้นะครับผม รีบแล้วผมยอดผมทยอยเพิ่มขึ้นมาตรงนี้อ่าไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่าผมตรงนี้จะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเต็มเลยแล้วกันนะครับ อ่าผมนะเดี๋ยวผมตัดภาพมาผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมก็เป็นร้อยสองร้อยผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมกลับไปที่เดิมกันดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับ อันนั้นการเติมเงินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมเจอเพื่อนคนไหนผมสนใจนะครับผมยังทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อันแนะนำเพื่อนตรงนี้ผมก็สามารถเข้าเราลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนๆคุณได้เลยนะครับถ้าเพื่อนคุณผมเติมเงินขั้นต่ำนะผมหรือสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปตรงนี้ก็ได้ค่าตาคอมมิชชั่นครับตรงนี้ด้วยนะครับอ่าก็เป็นประมาณนี้ผมได้แนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้ก็ไปเลยได้เสริมของเพื่อนแล้วผมก็ไปแชร์กันเยอะๆนะครับผมประมาณนี้นะครับอะไรคลิปนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดแล้วมันจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ